ไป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  ไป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  ไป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  ไปไป อะไรอะพิงกี้พายเจออะไรน่ะไปไป
อะไรอะพิงกี้พายเจออะไรอะ
ไป ไปไป อ๋อ ขอบใจมากพิงกี้พาย เย้สวัสดีค่ะพี่เจนค่ะ
น้องคิตตี้ค่ะ
วันนี้นะคะอย่างที่พิงกี้พายได้ บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าพิงกี้พายเจอเตาอบเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาแกะเตาอบของพิงกี้พายกันดีกว่า <laughs> โอเค เย่มาแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าเตาอบของพิงกี้พายเป็นยังไงบ้างเนาะ มันเป็นยังไงบ้างคะ
ไฟมันอ่อนแล้วนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะ
มัน
มันซื้อมานานแล้วตอนที่พี่เรายังไม่ได้อยู่นะ
ว้ายทำอะไรตกใจเลยอ่ะเดี๋ยวดูก่อน มีรูปพิงกี้พายอยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วก็มี
ไปไป
อะอะไรนะไปไป
ไปไป
พวกนี้กดไม่ได้นะคะสามปุ่ม
ใช่
กดไม่ได้เนาะเขาก็จะมีบอก
ไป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 
ว่าอบไก่อบกาแฟ แล้วก็ขนมปัง อันนี้ก็คือเอ่อนาทีเนาะแต่มันขยับไม่ได้หรอก
ไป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 ใส่ทานใหม่แล้วล่ะ
เย่มาแล้วนี่ เปิดออกมาแล้วมันก็จะมีไฟเนาะ มีไฟไหมโอเคเนาะมีไฟมีไฟ โอเคแล้วถ้าเรา กดปุ่มเจ้านี่ล่ะ มันก็จะเกิด ไฟสีแดง ไฟสีแดงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขาหมุน ขาดหมุนได้ พี่พายอยากร้องว่าหมุนยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองอ่า งดงามพระรามแปด ปิดไฟสีแดงไม่ได้ด้วย
ปิดได้
เย้พิงกี้พายหมุน พิงกี้พายหมุนสนุกไหม มาแล้วพิงกี้พายหยุดหมุนแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองปิดกันพิงกี้พายอยู่ในนั้นโอเคตรงนี้มีไฟนะคะตอนเราปิดมันก็จะไม่มีไฟเนาะ ถูกต้องไหมคะพอเราปิดมันก็น่ามันก็ไม่มีไฟใช่ไหมคิตตี้
ใช่ค่ะ
อ่ะเราลองเปิดใหม่ อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมคะว่าถ้าเราปิดประตู ไฟก็จะมีสีแดงอย่างเดียวไม่มีสีขาวนะคะแต่ว่าถ้าเราเปิดประตู ก็จะมีสีขาวกับสีแดงเนาะ โอ้ยพี่พาย ออกมาได้ไง โอเคปิดเตาอบดีกว่า เตาอบอันนี้นะคะก็ต้องใช้ถ่านนะคะอุ้ยปิดไม่สนิทหรอโอเคปิดสนิทแล้ว ต้องใช้ถ่านใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถ่านใหม่นะคะ
เย่ <laughs> เนาะถ่านมันอ่อนถ่านมันอ่อน
ที่เห็นอ่างน้ำใส่น้ำอยู่อ่ะไม่ใช่น้ำปลอมนะน้ำจริง
คือมันเป็น น้ำจริงๆนะคะ มันเป็นฉากเฉยๆเนาะ โอเคที่เราเน้นวันนี้ก็คือตัวนี้
โอ้ยปีแพะปีแพะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำเย็น
ใจเย็นๆค่ะน้องคิด โอ้ยเปิดแงงนิดเดียวก็เนาะมีไฟแล้ว โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ โอ้มันสั้นมาก โอเคค่ะ แล้วก็จะบอกข่าวดีนะคะ ก็คือพี่จะสอนทำไมโลคิ้วนะคะ เย
เย้้
ฝากติดตาม อ่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดนะคะ
ให้
ก็กดด้วยนะคะ โอเคบ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องคิตตี้และพี่เจค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย